เจ้า นี่สมศรีจะผัดหมี่เจ้า อันนี้กระเทียมเนอะ สมศรีเจียวกระเทียมแป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วก็เอาน้ำใส่ลงไป อันนี้คือน้ำมะขามเปียกเนาะ สมศรีเอาแช่แข็งไว้ เอาใส่ในถุงน้ำแข็งนะเจ้า ถุงน้ำแข็งหาซื้อได้ต๋ามแอปส้มเลย นี่เจ้า แล้วก็ปรุงเครื่อง ใส่ชูรส รสดีแล้วแต่ ใผชอบรสไหนก็ใส่ลงไป มันก็จะออกเปรี้ยว สมศรีจะใส่พริกป่นไปนิดนึง เพราะมันเจ๊าอยู่เนาะ กิ๋นเผ็ดลำกำดี ใส่ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วขาวเจ้า เสร็จแล้วก็ใส่เส้นหมี่ลงไป ต้นหอมก็มี สมศรีอะ เอาต๋ามเต้าตี้มีนี่แหละ ไม่อยากลงไปอีกข้างล่างอะ ชิมแล้วอร่อยละเจ้า ใส่พริกไทย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย ตะกี้สมศรีเจียวไข่แล้วเนาะ เพราะว่าเปิ้นอาจจะเอาไปฝากเปิ้นสาวตวย เพราะว่าเปิ้นสาวแกไม่กินหมู สมศรีก็เลยไม่ได้ใส่หมูนะ ผัดหมี่ คือว่าเปิ้นสาวมันกิ๋นหมูเนาะ สมศรีก็บ่ฮู้จะใส่หยัง ก็เลยผัดเส้นหมี่ใส่ นี่แหละ โรยด้วยไข่นี่แหละเจ้า ให้เขากิ๋นผัดหมี่ จะไปซาวน่า ทำความสะอาดบ้านก่ำลังเสร็จ เปิ้นสาวมันกิ๋นหมูไง สมศรีก็เลยใส่ไข่ เงียบหน่อยลูก เอ๋ย หมากะ กิ๋นส้อมมันสะดวกแล้วเนาะ ลำๆ พอแปรงฟันก่ำลังแล้ว แปรงฟันเสร็จแล้วก็มาเยียะกิ๋น มากิ๋นด้วยกั๋นเจ้า มาละ แอ๊บประเดี๋ยว ถ้ากิ๋นเผ็ดก็ใส่พริกกำหน่อย ส้มมะขาม ใส่น้ำมะขามมันลำนี่แหละเนาะ ใจ๊มือแล้วเด้อ เอาไปเปื้อนสาว ต้นหอมมีแล้วไม่ได้ใส่ มีต้นเดียว มา มึงถามกูได้ไงว่ากูเอามาไหมอะ มึงก็รู้อยู่ กูก็ทำกับข้าวให้มึงตลอด อีดอก
เออ นั่นแหละ